ค่ะ กลุ่มที่ห้า การนำเสนอก่อนการทดลอง ใบงานที่หนึ่ง หม้อแปลงไฟฟ้าหนึ่งเฟส วิชาปฏิบัติการเครื่องกลไฟฟ้าและพลังงานทดแทน รหัส ศูนย์สาม สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามหนึ่ง สามหนึ่งเก้า
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงจุดประสงค์กันนะครับ หนึ่งนะครับ ปฏิบัติการหาขั้วหม้อแปลงนะครับ อัตราส่วนและความเป็นฉนวนของหม้อแปลงนะครับ สองนะครับ ปฏิบัติการหาค่าพารามิเตอร์ของหม้อแปลงไฟฟ้าเฟสเดียวนะครับ พร้อมกับเขียนวงจรสมมูลนะครับ สาม ปฏิบัติการควบคุมแรงดันของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ สี่นะครับ ปฏิบัติการหาค่าประสิทธิภาพของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ครับ ต่อมานะครับจะเป็นทฤษฎีเกี่ยวข้องกับการหาขั้วหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ครับ การหาขั้วหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ มีหลักการทดสอบโดยการต่อวงจรปฐมภูมิและทุติยภูมิอนุกรมกันนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าขั้วเสริมกันนะครับ หรือขั้วหักล้างกันนะครับ ถ้าขั้วเสริมกันเครื่องวัดจะอ่านค่าได้นะครับ มากกว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่จ่ายให้กับหม้อแปลงนะครับ แต่ถ้าขั้วหักล้างกันนะครับ เครื่องวัดจะอ่านค่าได้น้อยกว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่จ่ายให้กับหม้อแปลงนะครับ ครับ ต่อมานะครับ คือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ การหาขั้วหม้อแปลงนะครับ มีความสัมพันธ์ระหว่างขั้วแรงดันคลาดเคลื่อนของไฟฟ้าด้านสูงและแรงเคลื่อนไฟฟ้าด้านต่ำนะครับ เมื่อเราจ่ายแรงดันเคลื่อนไฟฟ้าให้กับขั้ว เอช หนึ่ง และ เอช สอง นะครับ ส่วน <coughs> ขดลวดที่เหลือคือ เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง สิ่งที่ควรรู้ในการทดสอบคืออัตราส่วนของแรงเคลื่อนไฟฟ้าระหว่างปฐมภูมิและทุติยภูมิ และเพื่อความปลอดภัยไม่ควรจ่ายแรงเคลื่อนไฟฟ้าทดสอบเกินกว่าขนาดของขดลวดแรงเคลื่อนไฟฟ้าต่ำนะครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หม้อแปลงไฟฟ้าหนึ่งเฟส ขนาด สอง เค วี เอ สองร้อยยี่สิบทับหนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ต่อมานะครับ โวลต์มิเตอร์กระแสสลับ สามร้อย โวลต์ หนึ่งเครื่อง แอมมิเตอร์กระแสสลับจำนวน สองเครื่องนะครับ ยี่สิบ แอมป์ วัตต์มิเตอร์กระแสสลับ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์ สองเครื่องนะครับ หม้อแปลงปรับค่าแรงดันไฟฟ้า สองร้อยหกสิบ โวลต์ สาม เค วี เอ หนึ่งเครื่องครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง มัลติมิเตอร์ หนึ่งเครื่อง โหลด อาร์ แอล ซี หนึ่งเครื่อง การทดสอบ Polarity Test การต่อวงจรทดลอง Polarity Test โดยให้หันแรงดันออกนอกตัวเรา ซ้ายมือกำหนดให้เป็น เอช หนึ่ง ส่วนขวามือคือ เอช สอง เราจะทำการช็อตที่ เอช หนึ่ง นะครับ แล้วต่อโวลต์มิเตอร์คร่อมที่ เอช สอง โดยผลที่ได้จากการทดลองจะนำมาบันทึกในตารางนะครับ นี่คือขั้วไอตารางขั้วหม้อแปลงนะครับ เราจะนำค่ามาพิจารณาแล้วบันทึก แล้วบันทึกผลลงในตารางนี้นะครับ
สอง การทดสอบอัตราส่วนของหม้อแปลง Isolation Test เป็นวิธีวัดหรือทดสอบค่าความต้านทานฉนวน วิธีทดสอบแบบอ่านค่าเดียวในการทดสอบโดยใช้เครื่องวัดชนิดเมกะโอห์มมิเตอร์ โดยวัดค่าความต้านทานระหว่างด้าน Primary และ Secondary ค่าความต้านทานระหว่างขดลวดด้าน Primary และแกนเหล็ก ค่าความต้านทานระหว่างขดลวดด้าน Secondary และแกนเหล็ก สาม การทดสอบอัตราส่วนหม้อแปลง Ratio Test การทดสอบอัตราส่วนแรงดันโดยป้อนไฟด้านปฐมภูมิ และวัดแรงดันด้านขาออกด้านทุติยภูมิ โดยใช้สมการในการคำนวณ สี่ การทดลอง Open Circuit or No Load Test เป็นการต่อวงจรหม้อแปลงสำหรับการทดสอบเปิดปิดวงจร ตารางที่ สองขีดหนึ่ง อัตราส่วนแรงดันเมื่อป้อนไฟทางด้านขดลวดแรงดันด้านสูง ทำการทดลองแล้วนำค่ามาบันทึกในตารางที่ สองขีดหนึ่ง ตารางที่ สองขีดสอง อัตราส่วนแรงดันเมื่อป้อนไฟทางด้านขดลวดแรงต่ำ ทำการทดลองแล้วนำค่าที่วัดได้มาใส่ในตารางที่ สองขีดสอง แล้วบันทึกว่าหม้อแปลงมีขั้วเป็นแบบใด
สี่จุดสอง เราจะปรับค่า Varier ไว้ที่ ศูนย์ โวลต์ แล้วสับสวิตช์จ่ายไฟ ปรับ Varier ให้ วี สอง ได้ตามตาราง และทำการบันทึกค่าในตารางนะครับ ตารางที่สามนะครับ เป็นการทดสอบการเปิดวงจรนะครับ พิกัดแรงดันเราใช้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ การทดสอบการลัดวงจร เราจะปรับ Varier ให้มีแรงดันเป็น ศูนย์ โวลต์ จ่ายไฟให้กับหม้อแปลงนะครับ และปรับขนาดแรงเคลื่อนไฟฟ้า วี เอส ซี เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยให้ค่ากระแส ไอ เอส ซี ตามตารางที่สามนะครับ ต่อมาเราจะทำการปลดสวิตช์ S ตัดแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่จ่ายให้กับหม้อแปลงไฟฟ้าครับ ตารางที่สี่นะครับ ทดสอบการลัดวงจร พิกัดกระแสนะครับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะหกนะคะ เป็นการ on load ของหม้อแปลงนะคะ หกจุดหนึ่ง ทำการต่อวงจรการทดลองนะคะนำแรงดันไฟสูงนะคะ ไปจ่ายที่โหลดนะคะ หกจุดสอง ปรับ supply ให้กับหม้อแปลงไฟฟ้า โดยการให้แรงดันไฟฟ้าทางขดลวดทุติยภูมินะคะ ให้พิกัดแรงดันเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จากนั้นสับสวิตช์นะคะ ซึ่งขณะจ่ายโหลดต้องให้แรงดันไฟฟ้าคงที่ตลอดเวลานะคะ ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หกจุดสาม ทดสอบและวัดค่าต่างๆของแรงดันหม้อแปลงไฟฟ้านะคะ ตามตารางที่ ห้า นะคะ โดยการใช้โหลด อาร์ แอล ซี ซึ่งปรับค่าความต้านทานไว้ที่ หนึ่ง จากนั้นเลือกสวิตช์ให้อยู่ในตำแหน่ง off แล้วปรับค่ากระแสให้ต่ำสุด จากนั้นทำการ on circuit breaker ปรับค่ากระแสโหลดของหม้อแปลง แล้วทำการบันทึกค่าลงในตาราง
หกจุดสี่ ทดสอบวัดค่าต่างๆของแรงดันหม้อแปลงไฟฟ้า โดยการใช้โหลด อาร์ แอล ซี ปรับค่าความต้านทานไว้ที่ ศูนย์จุดหก X เท่ากับ ศูนย์จุดแปด จากนั้นเลือกสวิตช์ในตำแหน่ง อาร์ แอล เพื่อปรับกระแสให้ต่ำที่สุด จากนั้นทำการ on circuit breaker และปรับกระแสโหลดของหม้อหม้อแปลง ไอ สอง จากนั้นบันทึกค่าลงในตารางครับ หกจุดห้า ทดสอบวัดค่าต่างๆของแรงดันหม้อแปลงไฟฟ้า โดยการใช้โหลด อาร์ แอล ซี ปรับค่าความต้านทานไว้ที่ ศูนย์จุดหก X เท่ากับ ศูนย์จุดแปด จากนั้นเลือกสวิตช์ในตำแหน่ง อาร์ ซี แล้วปรับกระแสให้ต่ำที่สุด จากนั้นทำการ on circuit breaker และปรับกระแสโหลดของหม้อแปลง ไอ สอง จากนั้นบันทึกค่าลงในตารางครับ กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ